ว่าพรรคเพื่อไทยนะครับ เป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงมากที่สุด และยังมีแคนดิเดตนายกเหลืออยู่อีกสองคนครับ ในขณะพรรคอื่นๆนะครับ มีสสไม่มากพอนะครับที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ แล้วก็ก้าวไกลก็จบไปแล้วใช่ไหมครับพร้อมทั้งขาดหัวด้วยใช่ไหมครับนั้นแคนดิเดตนายก ของก้าวไกลก็ไปแล้ว พรรคเพื่อไทยก็สิ้นสภาพกลายเป็นพรรคประชาชนไปแล้วนะครับ เออนะ อ่าวันนี้ก็ดังนั้นมันเลยเป็นความชอบธรรม อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เพื่อไทยจะได้เป็นคนเสนอชื่อแคนดิเดตนายกนะครับ ชื่ออื่นผมตัดทิ้งหมด ผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรี จะต้องมาจากพรรคเพื่อไทยแน่นอน นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าอนุทินนี่ผมไม่มีทางเชื่อ เพราะอนุทินจะไปหาคะแนนที่ไหนมาหนุน ยังไงก็ไม่พอแล้วผมก็เชื่อว่าเพื่อไทยไม่มีทางยอมให้อนุทินขึ้นมาเป็นนายก ล้านหนึ่งเอาบาทเดียวคืออนุทินครับ ล้านหนึ่งเอาบาทเดียวคือแล้ว อนุทินมีสสอยู่กี่คน ใช่ไหมครับก้าวไกลก็ไม่มีหัว เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อไทยเท่านั้นแหละครับ ที่มีสิทธิ์เลือก เพื่อไทยเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับคนอื่นไม่มีสิทธิ์เลือกเราลุงป้อมนี่ตัดออกเลยครับ หมดสิทธิ์แน่นอน ถ้ามีสสยี่สิบกว่าคนจะไปทำอะไรได้ อนุทินมีสวมึงไปอยู่รูไหนมานะครับสวนะมันหมดสภาพไปแล้ว ตามบทเฉพาะกาล การเลือกสวนะครับ ภายในห้าปีแรกเนี่ย นะครับสวมีสิทธิ์โหวตนายกแต่ตอนนี้สวชุดนั้นหมดอายุไปแล้ววันนี้เป็นสวชุดใหม่ ที่ไม่มีสิทธิ์โหวตนายก ดังนั้นไม่เกี่ยวเลยวันนี้การโหวตครั้งนี้นะ ใช้สสล้วนๆครับ นะ ออกกฎหมายไงไปไปมึงไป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 มึงไปก่อนมึงไปก่อนไปนะ มึงไปก่อนคือ มันไม่มีเหตุผลเลยนะครับนะนะที่จะเอาสวเพราะว่าสวมันสิ้นสภาพไปแล้ว เออ ดังนั้นสวจบก็เหลืออยู่แค่ พรรคไหนครับ ที่จะรวมเสียง ได้มากที่สุด อ่าขั้วเดิมแน่นอนเสียงพอท่วมท้นนะครับถ้าขั้วเดิมนะสามร้อยกว่าเสียงนะครับเกินพอ ดังนั้นแต่ว่า อย่าลืมนะว่าเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับอนุทินมีแค่ครึ่งเดียวของเพื่อไทย จะมาเป็นนายกได้ไงแล้วแคนดิเดตนายกเลยต้องสองคนของเพื่อไทย แล้วผมเชื่อว่าอนุทินไม่เสี่ยง นะครับถ้าอนุทินหือ อาจจะถูกถีบออก แล้วก็ดึงก้าวไกลเสียบ เพราะว่าก้าวไกลไม่มีตัวแข่ง นะฉะนั้นผมเชื่อว่างานนี้อนุทินไม่กล้าหือ สรุปมึงจะไปกับกูหรือเปล่า นะใช่ไหมครับ งานนี้นะถ้าอนุทินหือนะครับ หรือลุงป้อมหือนะครับมีสิทธิ์ถูกถีบทิ้งถ้าเกิดตั้งรัฐบาลไม่ได้นะเพราะอนุทินไม่ยอมหรือเพราะลุงป้อมไม่ยอมนะครับลุงตู่ไม่ยอมนั่นก็คือถีบออกทั้งหมดเลยแล้วก็ดึงก้าวไกลเสียบเลย ใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้ผมไม่เชื่อว่า ไพ่อยู่ในมือของเพื่อไทย นะครับแต่ในวันนี้การมีการปล่อยชื่อชัยเกษมมา ผมก็เลยไม่เชื่ออีกเหมือนกันนะ ผมไม่เชื่อครับ ผมเชื่อเป็นข่าวหลอก ก็เหมือนเมื่อคืนนะครับ ที่มีข่าวหลอกมาตลอดสองวันใช่ไหมครับ ว่าหลุดใช่ไหมครับ นะใช่ไหมครับ เพราะว่า มันมีข่าวมาตลอดว่าหลุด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 ใช่ไหมครับ วงการต่อรองนี่ก็ ต่อถึงสามหนึ่ง ว่าหลุดใช่ไหมครับ นะแล้วท้ายสุดก็ไม่หลุดนะครับเห็นไหม นี่แหละครับ เกมอำมหิต เกมนี้คือเกมอำมหิต นะครับการเมืองไทยนะเกมชิงอำนาจนะผมจะบอกอะไรคุณรู้นะว่ามันอำมหิตกว่าที่คุณคิดเยอะ วันนี้ผมเชื่อในความคิดของผมนะผมยอมหน้าแหกแล้วผมอยากจะหน้าแหกด้วยนะ เหมือนที่เมื่อวานที่มีคนบอกผมหน้าแหกแน่ แล้วยังไงก็แล้วแต่นะเศรษฐาได้ไปต่อผมว่าไม่มีทาง ใช่ไหมพี่บันเทิงเมื่อเช้านี้พี่บันเทิงโพสต์ว่าหลุดใช่ไหมครับผมไม่บอกเลยว่าไม่หลุดร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับนี่ผมคนเดียวนะ เออ ก้าวไกลไม่เอาด้วยหรอกแล้วแต่ แล้วแต่ นะครับถ้าก้าวไกลไม่เอาด้วยก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ ถ้าตั้งรัฐบาลไม่ได้อันนี้คนนอกเลยนะ ถ้าเกิดตั้งรัฐบาลไม่ได้หมายถึงได้นายกคนนอกนะครับ เออ ใช่ไหม เอาเสนอสมมติว่าเสนอปุ๊บเนี่ยเอาเสนอชัยเกษม อนุทินบอกไม่เอากูจะเอาเป็นเอง ตกลงกันไม่ได้ อ่าถ้าอนุทินบอกกูเป็น เพื่อไทยบอกต้องชัยเกษม งั้นมึงไม่ต้องร่วม ดังนั้น เพื่อไทยก็จะหาคู่ใหม่ละ ป้อมจะเอาด้วยเหรอ งั้นมึงก็ไม่ต้องมาร่วมกับกู ก็หันไปถาม ก้าวไกลมึงจะมากูเปล่า สองพรรคพอ มึงจะเป็นรัฐบาลไหม ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ก้าวไกลต้องคิดหนักนะใช่ไหมเพราะถ้าเกิดตั้งรัฐบาลไม่ได้ เออก็ต้องเป็นนายกคนนอกนะ แล้วไม่คิดว่าเพื่อไทยแล้วคุณจะคิดว่าจะเป็นไปได้ไหมที่ก้าวไกลจะจับมือกับอนุทินเพื่อดันอนุทินเป็นนายกแล้วผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน ผมว่ายิ่งเป็นไปไม่ได้ไปใหญ่เลยนะครับใช่ไหมเออ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าโอเค ผมบอกคุณแล้วไง ว่าอย่าลืมนะครับ การสลับข้างโดยไม่จำเป็นต้องมีงูเห่าครับ เพราะวันนี้นะครับ อดีตก้าวไกลถูกมัดมือนะครับมาอยู่ในพรรคประชาชนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อันนี้วันนี้คุณไม่มีสิทธิ์นะครับถ้าคุณจะย้ายพรรคก็คือคุณก็สิ้นสภาพแล้ว ผมถึงบอกไงให้รอดูวันที่สิบสี่จำได้ไหมผมวิเคราะห์มาให้แล้วไงว่า รอดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเศรษฐาหลุด จะเป็นการจัดตั้งรัฐบาล โดยก้าวไกล นะครับ นะก้าวไกลกับเพื่อไทย นะครับแล้วคนที่จะเป็นนายกชื่ออุ๊งอิ๊งผมพูดไปแล้วใช่ไหมครับจำได้ไหม จำได้ไหมเนี่ย อ่า ผมพูดไปแล้ว แล้วผมก็ยังเชื่อว่า มันจะต้องเป็นแบบนั้นด้วยผมก็เชื่อเองนะนี่เป็นความเชื่อส่วนตนนะครับ ผมไม่ได้ยินมาจากใครหรอกครับ นะครับแต่ผม ยังมีโฉนดที่ผมจดไว้อยู่ ผมเขียนไว้อยู่ ผมบอกคุณแล้วไงว่าผู้นำทางจิตวิญญาณเท่านั้นที่มีสิทธิ์ตัดสินใจ คนอื่นเป็นแค่ตัวละครนะครับนะ ผมเชื่อได้ว่าเศรษฐาหลุดเนี่ย เพราะถูกวางงาน ผมเชื่อนะคนอื่นไม่เชื่อช่างแต่ผม ไม่เชื่อแล้วว่าการที่เศรษฐาตั้งพิชิตชื่นบานเนี่ย จะเป็นความ เจตนาของเศรษฐา นะครับผมเชื่อว่ามันเป็นความต้องการของ จิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย แล้วก็จิตวิญญาณพรรคเพื่อไทยก็รู้อยู่แก่ใจนะว่าการตั้งพิชิตชื่นบานนี่แหละครับ มันจะเป็นระเบิดเวลา นะครับอันนี้นะคุณรู้เปล่า ผมคุยกับเพื่อไทยวันนี้นะหลายคนมากครับ มีแต่คนยินดีปรีดานะครับ คุณรู้ว่าไม่มีใครเสียใจเลยเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ย คุณคุณรู้คุณคิดว่าคนพรรคเพื่อไทยเขาเสียใจหรือเขาดีใจอ่ะ เอ้าผมถามคุณไงเนี่ยคุณคิดว่าเนี่ยคนเพื่อไทยเขาดีใจหรือเสียใจ การที่เศรษฐาหลุดเนี่ยคุณว่าเขาดีใจหรือเสียใจ ต้องเรียนคุณมาร์คว่าเป็นไปไม่ได้โอเคฟัง ไม่เป็นไรครับผมไม่ต้องการ นะครับผมไม่ต้องการ คำโต้แย้ง ผมไม่ต้องการให้เชื่อผม ผมต้องการให้ค่อยๆฟังแล้วก็คิดตามไปทีละ step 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 เออ วันนี้นะ ผมถามคุณแค่นี้ก่อนแล้วกันถ้าคุณตอบคำถามได้นะครับ คุณก็จะเริ่มคอยตามผมทีละนิดทีละนิดแล้วนะ คุณคิดว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเขาฉลองหรือว่าเขาร้องไห้ ผมแม่งโทรเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมเปิด speakerphone เลยเฮ้ยเป็นไงวะสุดยอดพี่เป็นไงครับ โอเคป่ะ โอเคป่ะครับ วันนี้นะคนเพื่อไทยเขานัดฉลองกันแล้ว นัดผมกินข้าวด้วยคุณรู้ป่ะเนี่ย เออ นั่นคุณรู้ป่ะวันนี้เอา เศรษฐาหลุดเนี่ยคุณว่าใครดีใจมากที่สุด ตอบ <laughs> เอาผมถามคุณแค่นี้แหละนะคุณก็แค่คิดไงผมแล้วกันผมบอกให้คุณฟังแล้วคิด อย่าฟังแล้วเชื่อ เออ นะครับเอาคุณมีคำตอบกันเองแล้วนะผมไม่ต้องตอบแล้วนะดังนั้นคนที่ดีใจมากที่สุดก็คือจิตวิญญาณของพรรค ส่วนคุณเศรษฐาล่ะครับ โซวัตโซโซคุณเศรษฐานะไม่เคยได้คาดฝันหรอกครับ ว่าจะได้เป็นนายกนะ การที่เขาได้เป็นนายกเนี่ยโอ้โหมันโคตรคุ้มมันโคตรฟุกมันเกินความคิดเกินความฝัน ก็ไม่เคยมีส่วนร่วมอะไรกับพรรคเพื่อไทยมาเลย ใช่ไหมครับเขาได้มาเป็นเพราะอะไรครับ ตอนที่วันที่ตั้งรัฐบาลเนี่ย ในแคนดิเดตสามคนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณว่าใครภาษีดีที่สุด ค่อยๆคิดนะครับ ค่อยๆคิดนะครับ ฟังแล้วคิดนะครับอย่าฟังแล้วเชื่อครับ วันนี้ผมจะเอาชนะอาจารย์ผมนะวันนี้อาจารย์ผมฟันธงว่าใครเกษมนะ แต่วันนี้ผมจะมีเหตุผลหักล้างอาจารย์ผมนะครับวันนี้ผมอึดอัดนะที่ผมนั่งไลฟ์สดกลางวันผมอยากจะพูดในสิ่งที่ผมคิดแต่ผมไม่เป็นไรวันนี้เป็นวันของพี่พระเดชเดย์ ปล่อยเขานะครับแต่วันนี้ผมกลับมาคืนนี้นะ ผมเช็คข่าวเรียบร้อยแล้ว ผมรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้สมาชิกเพื่อไทยทำไมดีใจกันนอกนอกหน้ากันนะดังนั้นขนาดสมาชิกพรรคยังดีใจกันขนาดนี้เจ้าของพรรคยังไม่ดีใจมากกว่าสมาชิกอีกหรอครับ อ่าเป็นไงเป็นไงเหนือเมฆไหมครับ คุณเศรษฐานี่เขาโอ้โหชีวิตนี้คุ้มแล้วนะครับไปมาแล้วไม่รู้กี่ประเทศ นะครับและอยู่ต่อไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นอยู่ต่อไปอาจจะติดคุกเพราะเงินดิจิตอลซะด้วยซ้ำนะ วันนี้นะ โล่งเลยครับผมเชื่อคุณเศรษฐานี่โล่งมาก นะครับไอ้เสียใจอาจจะเฉยๆนะไม่เสียใจ แต่ก็ไม่ดีใจ นะครับแต่ผมเชื่อว่าในชีวิตหนึ่งนะครับได้มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันคุ้มเกินคุ้ม และตอนนี้อยู่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน นะครับแลดไปนู่นทีแลดไปนี่ทีใช้เงินไปเรื่อยๆครับผ้ากำม้าก็ขายไม่ได้สักผืนนะครับ ไม่มีหมาตัวไหนมาลงทุนอีกต่างหากฉะนั้นวันนี้นะ แล้วก็ยังมีนะศึกใหญ่คือเงินดิจิตอลซึ่งยังไม่รู้เลยว่าลูกผีลูกคน ดังนั้นวันนี้การที่เขาหลุดเขาก็ดีใจแต่คนที่ดีใจมากที่สุดก็คือเจ้าของพรรค อ่าใช่ไหม <laughs> อ้าวต่อนะครับ ดังนั้นการที่พิชิตชื่นบานเข้ามาเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นการวางยานะ ผมไม่เชื่อว่าเป็นการบังเอิญนะ นะ มีการพยายามไปแล้วหนึ่งครั้งไม่สำเร็จ ก็พยายามในครั้งที่สอง การปรับคอรอมอในครั้งที่สองนี่นะ จงใจใส่ชื่อพิชิตชื่นบานเข้ามาเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันมีปัญหา รอบแรกก็มีปัญหาไปแล้วรอบสองจะไม่มีปัญหาได้อย่างไร ดังนั้นการใส่พิชิตชื่นบานอีกรอบนึงเนี่ย อ่าก็เพื่อแล้วก็เพื่อให้เศรษฐาหลุดนะครับ การตั้งครั้งแรกนะครับจำเป็นต้องใช้เศรษฐา เพราะว่าในแคนดิเดตสามคนนี้คนที่มีภาษีดีที่สุด ใช่ไหมครับ สามคนชัยเกษม เศรษฐาอุ๊งอิ๊งคุณว่าใครภาษีดีสุดอ่ะ คุณตอบเองนะ ไม่ผมไม่ตอบให้หรอกแต่ผมจะถามคุณและคุณตอบนั่นแหละให้คุณคิดแล้วคุณตอบกันเอาเองแล้วกัน อ่าเศรษฐาภาพลักษณ์นักธุรกิจ นักบริหาร ใช่ไหมครับสุขภาพก็แข็งแรง นะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ อาจารย์ชัยเกษมสุขภาพไม่ดี อายุเยอะ ใช่ไหมครับใช่ไหม ส่วนอุ๊งอิ๊งก็เด็กเกิน ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยเห็นไหมครับฉะนั้นในตอนตั้งรัฐบาลนี่นะ ในสามคนเสนอชื่ออุ๊งอิ๊งตอนนั้นไม่มีทางสวไม่มีทางโหวตให้ เสนอชื่อชัยเกษมตลาดก็ไม่ต้อนรับอีก เพราะว่า อายุเยอะแล้วก็สุขภาพไม่ดี ดังนั้นหวยจึงมาออกที่คุณเศรษฐาซึ่งมีภาพลักษณ์ดีสุดในสามคน ใช่ไหมครับ ใช่เปล่าอ้าวอันนี้ตอบแค่ใช่ไม่ใช่ก็พอ นะวันนี้คุณเศรษฐาได้มาหนึ่งปีนี่คุ้มเกินคุ้มไปแล้ว อ่าใช่ไหม วันนั้นเขาต้องการใช้งานคุณเศรษฐาเพียงเพื่ออะไรครับ เพื่อจะตั้งรัฐบาลให้สำเร็จเท่านั้นเอง แต่หลังจากตั้งรัฐบาลสำเร็จแล้วจบแล้ว คุณไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้ว นะก็ให้คุณได้ใช้ชีวิตแล้วคุณก็ไม่ยอม ไม่ยอมไปไม่ยอมออกจะปลดก็ปลดไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เลยต้องใช้วิธีการปรับคอรอมอแล้วก็ใส่ นะครับรัฐมนตรีที่มีปัญหาท้ายสุดเศรษฐาก็หลุดนะครับผมบอกว่าเกมนี้มันโหดกว่าที่คิดนะเนี่ย คนธรรมดาคิดไม่ได้หรอกครับ คนที่คิดได้แบบนี้ต้องเจ้าเล่ห์ สุดๆเหมือนกันนะ อ่านะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้นายกส้มหล่นก็ไปแล้ว นายกส้มเน่าก็ไม่มีแล้วเน่าไปแล้วใช่ไหมครับเอออันนั้นต่อไปนะครับ ก็คือการ จะต้องตั้งรัฐบาลใหม่ให้เร็วที่สุดยังมีเวลาอีก สามปีซึ่งมากพอ เออนะครับผมบอกแล้วว่าประเทศนี้นะมันไม่ได้รักชาติกันเท่าไหร่หรอกครับมันแย่งอำนาจกันเฉยๆเออ การแจกเงินนะ ผมเชื่อเสร็จทักษิณก็รู้ดีนะ ว่ามันไม่ได้ผล แต่มันเหมือนกับการเคาะกะลาให้หมาดีใจเฉยๆว่ามีหมาต้องไม่รู้กี่ตัวนะครับ <laughs> ที่แห่กันไปลงทะเบียนใช่ไหมครับ คนทั้งประเทศค้านกันนะ นักวิชาการค้าน ไม่มีใครเห็นด้วยเลยนอกจากไอ้ลูกลิ้วล้อในเพื่อไทย แล้วแล้วก็พวกบรรดาหมา ที่เขาเอากระดูกมาแกว่งหน่อยก็วิ่งเข้าไปเต็มไปหมดท้ายสุดก็อดแดก เออใช่ไหมนี่ Game of Thrones เลยนะวันนี้จะบอกให้ นะ ผมเชื่อนะว่า จิตวิญญาณของเพื่อไทยก็รู้อยู่แล้วว่า ปัญหาทางเศรษฐกิจมันหนักหนาสาหัส แล้วก็ประเมินสถานการณ์ไว้ต่ำเกินไปนะแต่วันนี้เริ่มรู้แล้วว่าสถานการณ์มันสาหัสยิ่งกว่า ปี สี่สิบ นะครับ สมัยแรกของคุณทักษิณเป็นนา นายกเนี่ยเป็นรัฐบาลเนี่ยช่วงนั้นเศรษฐกิจโลกดีครับ ประเทศไทยยังไม่มีหนี้ อ่าใช่ไหมครับประเทศไทยยังประชาชนยังไม่มีหนี้นะเศรษฐกิจโลกดีส่งออกดีท่องเที่ยวดี แต่ปัญหามีเรื่องเดียวคือแล้ว คนส่วนใหญ่เข้าไปถึงแหล่งเงินทุนนะครับ เมื่อเข้าไปถึงแหล่งเงินทุน ก็เลย มีกองทุนหมู่บ้าน มีการแปลงทรัพย์สินเป็นทุนมีการอะไรนะ ใช้ทรัพย์สินทางปัญญามาค้ำประกัน สารพัดโครงการนั้นผู้คนก็เริ่มเป็นหนี้กันครับเงินก็สะพัดสิครับ แล้วมีการจับจ่ายใช้สอยลงทุนกันมากมายฉะนั้นเศรษฐกิจช่วงนั้นจึงดีมาก และก็เป็นผลงานของทักษิณซึ่งไม่มีใครสามารถเอาชนะได้มาจนทุกวันนี้ครับแต่อย่าลืมช่วงนั้นนะประเทศเราหนี้ยังต่ำมาก ประเทศเรายังมีหนี้แค่หลักประมาณแสนหรือสองแสนล้านเท่านั้นเอง แล้วคนไทยตอนนั้นก็ยังไม่มีหนี้ซะด้วย คนไทยมาเสพติดการเป็นหนี้เพราะคำพูดที่ว่าอยากจะรวยต้องเป็นหนี้ใช่ไหมแล้วก็มีกองทุนให้คนชาวบ้านไปกู้ชาวบ้านก็กู้มาซื้อรถยนต์ซื้อมอไซค์ซื้อมือถืออะไรกัน เออใช่ไหมครับแล้วในวันนี้เศรษฐกิจแย่มาก เศรษฐกิจโลกก็แย่อีก นะครับประเทศก็หนี้ท่วมอีกประชาชนก็หนี้ท่วมเศรษฐกิจก็หนี้ท่วมนั้น วันนี้ถึงบอกว่าการแจกเงินช่วยอะไรไม่ได้เลย เผลอๆจะติดคุกกันทั้งคณะด้วยอ่า อ่า วันนี้รัฐบาลนะ ถ้าจะแก้ปัญหาได้นะ มีทางเดียวนะครับ ก็คือ ต้องหาตลาด ในการขายสินค้าครับ อย่าลืมนะเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยมาจากส่งออกเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ท่องเที่ยวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การบริโภคภายในประเทศอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าใช่ไหมครับอันนั้นวันนี้ ถ้าเกิดจะแก้ปัญหาประเทศนี้ต้องหาตลาด แต่จะหาตลาดได้ไงในเมื่อเราไม่มีสินค้าที่จะขาย วันนี้ประเทศไทยมีสินค้าอะไรบ้างที่จะขายได้ ในอดีตเราเคยส่งออกรถยนต์ นะครับใช่ไหมเราเป็นดีทรอยต์เอเชีย เออเราส่งออกรถยนต์แต่วันนี้นะครับ เจอจีนทุ่มตลาด ประเทศเรานะครับเปิด ทางขาอาซ่ารอรถ แล้ววันนี้รถยนต์จีนเข้ามาทุ่มตลาดในเมืองไทย ขายราคาต่ำจนกระทั่งเทสลายังไปไม่รอด ดังนั้นตลาดรถญี่ปุ่นตายเรียบ กลายเป็น จีนยึดตลาดรถยนต์เราเห็นไหมครับนี่นี่คือฝีมือของรัฐบาลจีนครับ รัฐบาลจีนนะครับ อย่าลืมนะว่าธุรกิจของประเทศจีนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะต้องมีหุ้น ของรัฐบาล บริษัทธุรกิจในประเทศจีนส่วนใหญ่รัฐบาลจะมีหุ้นอยู่และถือหุ้นในนามของรัฐวิสาหกิจ ตั้งแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่รัฐบาลเป็นคนผู้ถือหุ้น ดังนั้นมันจึงไม่ยากเลยนะ ที่รัฐบาลจะสั่งให้ทุ่มตลาดรถยนต์จีน อี วี แล้ววันนี้ก็ได้ผลใช่ไหมครับรถยนต์จีนไปทั่วโลก จนกระทั่งวันนี้หลายๆประเทศตื่นแล้วรีบตั้งกำแพงภาษียกเว้นประเทศไทยแลนด์ของเราที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คุณเห็นว่าวันนี้จีนทุ่มตลาดทุกอย่างครับยึดตลาดครับ ขนาดชามตาไก่ยังโดนเลยใช่ไหมนี่ใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้คุณจะเอา อาจารย์ชัยเกษม มาเป็นนายกเหรอ ฮะ คุณคิดว่าอาจารย์ชัยเกษมจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจนี้ได้ไหมครับ คนที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจประเทศนี้ได้มีคนเดียวนะ ที่มั่นใจว่าตัวเองทำได้ นั่นก็คือใครครับ คุณคิดว่าใครมั่นใจตัวเองว่ากูนี่แหละจะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ วันนี้ถ้ากูทำไม่ได้คนอื่นก็ทำไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ ใครใครใคร ฟังผมแล้วต้องคิดนะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องเชื่อผม ผมพูดแล้วคุณก็คิดตามคิดตามคิดตามแล้วเดี๋ยวท้ายสุดคุณจะรู้คำตอบ อ่าคุณตอบกันเองนะเออใช่ไหมครับแต่สำหรับผมเขาคนนั้นคือยาหมดอายุครับ เขาคือยาหมดอายุแล้ว แต่มันก็ไม่มีทางเลือกมากกว่านี้ เพราะวันนี้อำนาจอยู่ในมือดังนั้นผมเลยจึงเชื่อว่า ทักษิณ อยากจะ ลงมากำกับเอง ถ้าเป็นนายกได้ก็คงเป็นนะครับแต่ทักษิณเป็นนายกไม่ได้แล้วนะครับ ทักษิณหมดโอกาสเป็นนายกประเทศนี้แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าลูกเป็นก็เหมือนพ่อเป็นใช่ไหมครับ เนี่ยนะ ผมก็เลยมั่นใจว่า งานนี้ต้องอุ๊งอิ๊งเท่านั้น